วันนี้ก็เป็นวันพระปิยมหาราช <coughs> ตรงกับวันที่ 23 ตุลาคม พ.ศ. 2566 <coughs> ญาติโยมวัดป่าก็ ไหว้ครูพ่อปิยมหาราช หลังจากนี้ก็นั่งสมาธิภาวนาถวายบุญท่านด้วยนะ อันนี้ก็ ถวายของแล้วตอนนี้ก็ปฏิบัติบูชาท่าน3 นาทีรวมกัน เอาใครมาไหว้ครูพ่อปิยะวันนี้ก็ให้มีแต่รวยๆเฮงๆสุขภาพแข็งแรงให้ผู้ใดมีทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ผู้ใดมีหนี้ก็ให้หมดหนี้ผู้ใดจนก็ให้รวย ผู้ใดขี้เหร่ก็ให้สวยกว่าเดิม ผู้ใดมืดให้พันสว่าง ให้เห็นผลทันตาให้พากันเฮงๆรวยๆบารมีพ่อปิยมหาราช นี่ญาติโยมก็กำลังปฏิบัติบูชาถวายบุญให้แก่พ่อปิยมหาราช ขอบารมีองค์พ่อพระปิยมหาราชประทานพรให้ ลูกหลานญาติโยมประสบ สิ่งที่ดี ร่ำรวยเงินทอง แคล้วคลาดปลอดภัย แจ้งตาใสจะสว่างประสบความสำเร็จในชีวิต ทุกรูปทุกนาม